สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการครัวนัททำแหลกครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่หกแล้วที่เราได้มาทำอาหารกันนะครับสำหรับวันนี้มีเมนูพิเศษที่ง่ายที่สุดตั้งแต่ผมทำรายการนี้มาเลยนะฮะชื่อของมันก็ง่ายๆครับเกี๊ยวกุ้งทอดไม่มีอะไรยากนะครับขั้นตอนแรกผมเนี่ยขอแนะนำส่วนผสมก่อนเลยนะฮะก็คือเกี๊ยวนะครับนี่เกี๊ยวเป็นเกี๊ยวอะไรก็ได้นะครับซื้อตามตลาดนัดทั่วไปนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้เป็นกุ้งนะครับอันนี้ผมผ่า บั้งเรียบร้อยนะฮะทำให้มันเป็นกุ้งตรงๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ บั้งมันแกะเปลือกอะไรให้เรียบร้อยล้างเรียบร้อยสะอาดเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นตัวนี้ครับ ต้นหอมนะฮะที่ตากแห้งเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนผสมในการหมักนะครับก็จะเป็นพริกไทยกับซอสปรุงรสนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาหมักรวมกันนะครับแล้วก็น้ำมันในการทอดนะฮะอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มที่เอาไว้จิ้มหลังเสร็จแล้วตอนนี้เรามาหมักกันก่อนเลยนะครับขั้นตอนนี้เราก็เทลงไปปั๊บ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 แล้วก็ใส่พริกไทยลงไปด้วย อันนี้ก็ตามแต่ใจชอบเลยนะคะ ผมก็เป็นคนชอบเผ็ดๆหน่อย โอเคปิดฝาเรียบร้อยเราก็ทำการหมักเลย อืม ครับ ขั้นตอนนี้นะเราก็จะหมักไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับให้มันเข้าเนื้อนะครับแล้วก็ต้นหอมเนี้ยเราจะเอาไปเข้าไมโครเวฟเพราะว่ามันแข็งมากนะฮะเดี๋ยวเราจะเอามาห่อเกี๊ยวอันนี้เราต้องเอาไปเข้าไมโครเวฟสักประมาณสามสิบวินาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองกลับมาดูว่า อีกสามสิบวินาทีแล้วก็หมักไว้สิบนาทีเนี้ยกลับมามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรากลับมาดูครับผม โอเคแล้วหลังจากที่เราเอากุ้งมาหมักไว้ประมาณสิบนาทีแล้วนะครับแล้วก็ต้นหอมที่เอาไปเวฟประมาณสามสิบวินาทีแล้วเนี่ยต้นหอมมันจะจากแข็งๆมันจะกลายเป็นเหี่ยวๆอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเราก็นำเอามาผ่าครึ่งนะครับพอผ่าครึ่งเสร็จปุ๊บก็จะได้เส้นประมาณขนาดนี้เพื่อที่เราจะเอามาห่อเกี๊ยวนะเดี๋ยวนี้ผมเนี่ยห่อเกี๊ยวให้ดูก่อนนะครับก็เอาเกี๊ยวมาแผ่นหนึ่งนะครับแล้วก็เอากุ้งนะครับมาใส่ ตรงกลางนะครับแล้วก็ห่อไปเลยเป็นกลมๆป้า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 นะครับแล้วเหลือเนี่ยก็เอาน้ำมาแตะๆหน่อยเหมือนติดกาวแล้วเราก็ห่อไป ป้าบอ่าเป็นไงมันก็จะน่ากินแล้วหลังจากนั้นเราก็มาใช้ตัวนี้ ม้วนไปม้วนม้วน นะครับแล้วก็เอามาผูกรวมกัน ไม่ยากไม่ยาก เอามาผูกป๊าบอ่า นะครับส่วนที่เหลือเราก็ดึงออกเลยนะครับแล้วก็ทิ้ง อ่าตอนนี้ผมทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อ่าซึ่งมีกุ้งอยู่ข้างในเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็เตรียมตัวไปทอดได้เลยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาไปที่เอ่อเดี๋ยวเรากลับไปที่กระทะแล้วกันนะครับผมยังไง ครับกลับมาแล้วนะฮะหลังจากนี้ตอนเราก็ตั้งกระทะให้ร้อนนะครับแล้วก็เทน้ำมันลงไป โอเค อ่าผมเทไว้ไปหน่อยนึงแล้วอืม ก็ต้องตั้งกระทะให้ร้อนนะครับร้อนมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะเอาลงไปทอดแล้วอ่าตอนนี้เราก็เตรียม กันกันมันด้วยนะครับเพื่อที่จะลงไปทอดอ่ะตอนนี้ ร้อนมากๆเลยนะครับเราก็เอาลงไปทอดเลย ปั๊บ โอเค ว้าว ยังไงล่ะยังไงล่ะ ยังไงล่ะกรอบเลยอย่างนี้ สบายเลย นะครับ เราก็แค่คนมันไปให้มันเข้าเข้าเอ่อให้มันกลับด้านให้มันสม่ำเสมอกันนะแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วไม่ไม่ยากเลยทอดง่ายมากนะครับ อุปกรณ์อื่นๆเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ต้องใช้เลยใช้ตะเกียบอันเดียวพอ นะครับให้มันเหลือง กลับไปกลับมาให้มันเหลือง นะสีได้แล้วอ่าตอนนี้ปิดแก๊สเลยง่าย กระทะร้อนอยู่แล้ว สุกง่ายครับทั้งกุ้งทั้งเกี๊ยว ผมปิดแก๊สไปแล้วนะโอเค ไปหัดทำเองได้นะมันไม่ยากเลยมันง่ายมากๆเลย อ่า ผมว่าต้องใช้ตัวช่วยแล้วแหละ เมื่อกี้ผมบอกอยู่ว่าไม่ใช้นะแต่ผมก็ใช้มัน โอเค ใส่เด็ดน้ำมันก่อน โอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้วสำหรับ การทำ เกี๊ยวทอดสูตรพิเศษ เป็นไงน่ากินไหมแล้วเรามาจิ้มกับน้ำจิ้มเลย ครับตอนนี้ก็ร้อนนิดนึงเอาให้แห้งอ่ะน่ากิน น่ากินมาก วางให้มันสวยงามหน่อย อ่ะ เสร็จแล้วครับสำหรับเกี๊ยวกุ้งทอดซึ่งไม่ยากเลยนะครับ สวยงามมากอันนี้มันมากเดี๋ยวเช็ดก่อน มีเกี๊ยวอยู่ข้างในแล้วมีกุ้ง ร้อนไปถึงข้างหลัง ดู เข้ามาเข้ามากล้องเข้ามา เกลือข้างนอก กุ้งอยู่ข้างในอร่อยมาก ไม่ไหวแล้ว คลิปนี้คลิปนี้บอกตรงเลยว่าง่ายที่สุด ก็ไปทำดูกันที่บ้านได้นะครับแล้วก็ กดไลค์ติดตามด้วยเดี๋ยวไง ขอกินให้หมดก่อนเลยเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันนะโอเคสำหรับวันนี้คลิปนี้จบแล้วครับสวัสดีครับ